ยิ่งกลัวเงินหมดเงินยิ่งหมดเร็วเป็นเพราะอะไรแล้วจะแก้ยังไงดีมาฟังคำตอบในคลิปนี้กันค่ะวันนี้เนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยจำได้ไหมที่เราเคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะก็คือวันนี้เนี่ยนี่คือตัวเราใช่ไหมอ่ะเราสั้นๆคร่าวๆนะถ้าเกิดใครยังไม่เคยฟังไปฟังคลิปก่อนหน้านี้โอเคไหมจ๊ะตัวเราเนี่ยจะมีจิตสำนึกอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแล้วก็มีจิตใต้สำนึกทำงานอยู่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จิตใต้สำนึกเนี่ยทำงานแบบเป็นระบบอัตโนมัตินะคะระบบอัตโนมัติเลยแล้วเป็นฟิลเตอร์ให้เรานะคะมองหาเขาเรียกว่ามองหาในสิ่งที่เราปรารถนามองหาในสิ่งที่เราต้องการนั่นแหละนะคะเราจะเห็นในสิ่งที่เรามองหาเสมอเพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราทำงานเป็นฟิลเตอร์ให้กับเราในการมองนะคะเขาจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองหาเลยเนาะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยยิ่งกลัวเงินหมดทำไมเงินถึงยิ่งหมดเร็วเพราะอะไรเพราะว่านี่ไงเพราะคุณโปรแกรมลงไปด้วยความกลัวเรียบร้อยเลยนะเป็นความรู้สึกด้วยความกลัวเรียบร้อยเลยว่าวันนี้ฉันกลัวเงินหมดดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จิตใต้สำนึกของคุณมองเห็นก็คือเงินหมดไงดังนั้นเนี่ยเขาจะหาทุกวิถีทางให้คุณเนี่ย ทำไปโดยไม่รู้ตัวให้เงินเงินคุณเนี่ยหมดโดยไม่รู้ตัวเลยเพราะคุณกลัวเงินหมดนึกออกปะคะดังนั้นเนี่ยวันเนี้ยสิ่งง่ายๆเลยดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะปลูกนะคะเวลาที่เราจะปลูกนะอันนี้ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วอันนี้เดี๋ยวไปย้อนฟังในคลิปที่ก่อนหน้านี้นะคะปลูกนะปลูกด้วยความกลัวนะปลูกการเงินต้นการเงินเนี่ยด้วยความกลัวสุดท้ายแล้วเนี่ยนะผลของมันเนี่ยก็ออกมาเป็นความกลัวเงินหมดอยู่ดีนะและฟิลเตอร์ของคุณก็จะมองหาให้เงินคุณหมดได้เร็วขึ้นแบบทันตาเห็นเลยไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนก็ตามแต่ดังนั้นเนี่ยถ้าวันเนี้ยคุณกลัวเงินหมดเนี่ยง่ายๆเลยค่ะวิธีการแก้ไขนะจะแก้ยังไงดีให้เฮ้ยต่อจากนี้ฉันรู้แล้วว่าว่าเฮ้ยฉันฉันเนี่ยฉันมีความกลัวเงินหมดมันก็เลยยิ่งหมดเร็วดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยใหม่นะคะ ทำแบบนี้ทุกคนง่ายๆอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะแพงมากทุกคนหนังยางหนึ่งเส้น ใช้หนังยางหนึ่งเส้นโอเคไหมคะใส่ไปที่ข้อมือของคุณนะหรือจะใช้เป็น wristband ก็ได้โอเคไหมใส่ไปที่ข้อมือคุณแบบนี้นะคะโอเคไหมทีนี้มาดูกันก่อนว่าเราต้องมีสติรับรู้ก่อนว่าเฮ้ยตัวของเราเนี่ยนะเราเนี่ยมีความรู้สึกเชิงลบอะไรทางด้านการเงินยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยความรู้สึกเชิงลบเชิงลบด้านการเงินเนี่ยคือคุณกลัวใช่ไหมกลัวเงิน หมด ดังนั้นเนี่ยนะคะอันนี้คือความ การลบถูกไหมคะเรามาตีให้มันเป็นด้านบวกโอเคป่ะเรามาแก้คำนี้ให้เป็นด้านบวกเช่นถ้าเกิดวันนี้คุณกลัวเงินหมดเนี่ยเพราะว่าเฮ้ยฉันกลัวเงินหมดเพราะฉันแบบฉันก็เลยต้องวิ่งออกไปหาเงินตลอดเวลาเนาะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะด้านบวกเนี่ยอย่างของเพร์ลเนี่ยเธอทำธุรกิจใช่ไหมเธอทำระบบนะคะเพร์ลก็จะแก้ออกมาเป็นธุรกิจอ่าธุรกิจ ของฉัน สร้าง เม็ด เงินไหล ให้ฉัน อย่างไม่จำกัดอ่า อย่าง ไม่จำกัด ทุกวินาที ตลอดเวลา อ่าเลิศไหมทุกคนนี่ไง แทนที่เราจะไปเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความคิดมันเด้งขึ้นมาในหัวแบบอยู่ดีๆมีเสียงเด้งขึ้นมาในหัวว่าอุ๊ยฉันกลัวเงินหมด นี่ วิธีการคือ ฉันกลัวเงินหมดอ่ะดีดดึงเข้าไปรัดคอให้มันไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกคนแล้วก็ดีดเพี้ยอย่างนี้เลยโอเคป่ะดีดให้ให้จิตใต้สำนึกของเรารับรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่เอาอันเนี้ย cancel ไม่เอาไม่ชอบไม่เอาโอเคป่ะถ้าคิดแบบนี้เราก็จะโดนดีดโอเคไหม และแทนที่เข้าไปด้วยคำพูดที่เป็นบวกคำใหม่ของเราธุรกิจของฉันสร้างเม็ดเงินไหลให้ฉันอย่างไม่จำกัดทุกวินาทีตลอดเวลาและให้รางวัลเขาด้วยการจูบ อืม อย่างนี้นะโอเคป่ะให้เขารู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยฉันรักอันเนี้ยฉันชอบฉันเอาโอเคป่ะคะดังนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดผุดขึ้นมากลัวเงินหมดปุ๊บฉันกลัวเงินหมดปุ๊บทำไงดีดเพี้ยกลัวเงินหมดไม่เอา cancel และฝังเข้าไปพูดเข้าไปตอนนั้นเลยว่าธุรกิจของฉันสร้างเม็ดเงินไหลให้ฉันอย่างไม่จำกัดทุกวินาทีตลอดเวลา อ่าจูบข้อมือแบบนี้นะคะแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกดีว่าเฮ้ยธุรกิจของฉันสร้างเม็ดเงินไหลให้ฉันอย่างไม่จำกัดทุกวินาทีตลอดเวลานี่คือการโปรแกรมใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานะคะเลิกกลัว เงินหมดแทนที่ด้วยธุรกิจของฉันสร้างเม็ดเงินไหลให้ฉันอย่างไม่จำกัดทุกวินาทีตลอดเวลาถึงแม้วันนี้คุณจะมีธุรกิจแล้วหรือยังไม่มีธุรกิจก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฟิลเตอร์ของคุณจะทำงานได้เป็นอย่างดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ของคุณจะทำงานให้คุณมีธุรกิจที่สร้างเม็ดเงินไหลให้คุณอย่างไม่จำกัดได้ทุกวินาทีและตลอดเวลาลองไปทำดูนะคะ
หากคุณยังเห็นคลิปนี้เพอมีของขวัญมอบให้คุณฟรีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ หนึ่ง อยากเก่งเรื่องบริหารเงิน สอง อยากมีอิสรภาพทางการเงินหรือมีทางเลือกในการใช้ชีวิตโดยใช้ระยะเวลาที่สั้นที่สุด สาม อยากสร้างธุรกิจของตนเองบนโลกออนไลน์ได้โดยไม่ต้องใช้ทุน คอร์สออนไลน์นี้พลาดไม่ได้กับคอร์สสอนจับเสือมือเปล่าสร้างเงินไหลบนโลกออนไลน์มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้สอนฟรีและเมื่อคุณเรียนจบและคุณรู้สึกว่าชอบคอร์สนี้และรู้สึกว่าคอร์สนี้มีประโยชน์เพียงแค่ส่งรีวิวให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคอร์สดีๆต่อไปนะคะ สนใจเข้าคอร์สฟรีทักที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พาร์ทเนอร์ ดี ดี ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วพบกันในคอร์สนะทุกคน